ร่วมสดยามเช้าโดย PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ23 มกราคมรับลมหนาวนะครับ ก็เปิดมาบวก 2.23 จุดนะครับแล้วก็ในขณะนี้ถึงเวลานี้ก็ยัง บวกอยู่นะครับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เราย้อนกลับไปดูกันนะครับก็ค่อนข้างจะแกว่งตัวผันผวนปัจจัยสำคัญนั้นก็คงจะยังเป็นปัจจัยเรื่องการเมืองนะครับ กดดันให้เปิดตลาดมาแล้วก็ตลอดช่วงเช้านั้นดัชนี Set Index ก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งช่วงเช้าเลยนะครับโดยลงไปต่ำสุดนี่ลบไป 13.01 จุดนะครับดัชนีก็ไปอยู่ที่ 1,280.09 จุดแต่อย่างไรก็ตามครับช่วงบ่ายเปิดตลาดมาก็ดูเหมือนว่าข่าวในเรื่องของต่างๆ ตามพรกฉุกเฉินนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ออกมาในแนวว่าสถานการณ์จะนำไปสู่ความรุนแรงนะครับก็ทำให้นักลงทุนก็น่าจะเริ่มเบาใจกันได้นะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาดันให้ดัชนีเริ่มขยับขึ้นไปรวมทั้งการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนมองนะครับว่าคณะกรรมการอย่างน้อย4ใน3เสียงก็คงจะมองว่าเศรษฐกิจยังไม่ถึงขั้น ถดถอยหรือว่า ชะลอตัวอย่างน่าตกใจนะครับจนกระทั่งต้องปรับลดดอกเบี้ยตรงนี้ก็ทำให้มีแรงซื้อจนกระทั่งพยุงให้ ดัชนีสามารถขึ้นไปบวกได้ในช่วงสั้นๆนะครับ 2.93 จุดนะครับก่อนที่จะมีแรงเทขายในช่วงท้ายๆตลาดทำให้ดัชนีปรับลดลงมาปิดที่ 1,290.49 จุดนะครับปรับลดลงไป 2.61 จุดหรือว่า 0.2% ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ 31,760.74 ล้านบาท โดยจำแนกการซื้อขายเมื่อวานนี้นักลงทุนประเภทสถาบันนะครับซื้อสุทธิ 1,091.04 ล้านบาทครับแล้วก็รายย่อยนะครับซื้อสุทธิ 204.33 ล้านบาทในขณะที่นักลงทุน ต่างชาตินะครับขายสุทธิ 861.64 ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ Prop Trade นะครับขายสุทธิ 469.74 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดส่วนใหญ่ก็เป็นสถาบันการเงินนะครับกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็มีจัสมินแล้วก็ AOT อยู่ในอันดับ 3 และอันดับ 5 นะครับ ส่วนตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดสหรัฐครับตลาดยุโรปเอง การซื้อขายก็ยังดูทรงๆนิ่งๆนะครับก็ยังขับเคลื่อนไปด้วยเรื่องของผลประกอบการซึ่งก็มีทั้งที่ สร้างความสมหวังแล้วก็ผิดหวังบ้างนะครับคละเคล้ากันไปแต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าบรรยากาศที่จะได้รับผลกระทบจนกระทั่งมีบางตลาดนั้นดัชนีต้องไปปิดอยู่ในแดนลบนั้นก็คงจะเป็นที่ตลาดโปรตุเกสนะครับเป็นตัวฉุดบรรยากาศการซื้อขาย ทำให้ sentiment ของตลาดยุโรปเองก็ไปในทางที่ปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าโปรตุเกสมีปัญหาเรื่องสถาบันการเงินจนกระทั่งมีแรงเทขายฉุดให้ดัชนีตลาดหุ้นโปรตุเกสนี่เมื่อวานนี้ปิดตลาดปรับตัวลดลงไปถึง 3% เลยนะครับแล้วก็ฉุดให้ตลาดหุ้นของยุโรปหลายๆตลาดก็ปิดลบไปด้วยนะครับดัชนี Financial Times 100ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป 7.93 จุดนะครับเยอรมันก็ลบไป 10.01 จุด CAC 40 ยังบวกได้นะครับแต่ว่าก็เรียกว่าฉิวเฉียดจริงๆนะครับ 1.11 จุดนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็คงจะรอดูเรื่องของการประชุมคณะกรรมการ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐในช่วง ปลายเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับส่วนตลาดสหรัฐก็คงจะมีปัจจัยในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการ FOMC ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้แล้วก็คงจะ เป็นการชี้ชัดนะครับว่าเรื่องของการที่จะลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะดำเนินการกันอย่างเร่งด่วนหรือว่าจะค่อยๆดำเนินการไปก็คงจะดูจากการตัดสินใจในการประชุมครั้งนี้แหละครับถ้าหากว่ามีการลดเม็ดเงินต่อเนื่องติดต่อกันนะครับจากปลายปีก็แสดงว่าคงจะต้องมีการเร่งที่จะลด QE แต่ว่าถ้าชะลอไปก็อาจจะหมายถึงว่าจังหวะก็อาจจะค่อยๆชะลอกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชัดแล้วก็คงจะส่งผลต่อทิศทางการลงทุนทำให้ตลาดก็เป็นไป ด้วยความระมัดระวังของนักลงทุนดัชนีก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับNASDAQ กับ S&P 500 เมื่อคืนนี้ปิดก็ปรับตัวบวกได้นะครับ โดย NASDAQ นี่บวกไป 17.24 จุดหรือว่า 0.41% ในขณะที่ S&P 500 บวก 1.06 จุดครับ 0.06% แต่ว่าดาวโจนส์ปรับตัวลดลงนะครับจากผลประกอบการที่ย่ำแย่ของ IBM นะครับก็ฉุดให้ดัชนีดาวโจนส์ปรับลดลงไป 41.10 จุดหรือว่า 0.25% ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้นิเคอิดูเหมือนว่าจะได้รับ อานิสงส์จากการที่เงินเยนกลับมาเริ่มมีทิศทางที่อ่อนค่าลงนะครับก็หนุนทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่ม ธุรกิจส่งออกแล้วก็กลุ่มบรรดา ผู้ผลิตสินค้าไฮเทคทั้งหลายนะครับ ทำให้ดัชนีเปิดมาก็อยู่ในแดนบวกแล้วก็ยังได้ล่าสุดนี้บวกอยู่ 53.18 จุดนะครับหรือว่า 0.34% แต่ว่าจีนกับฮั่งเส็งฮ่องกงนี่ได้รับผลกระทบจากการประกาศตัวเลข ของธนาคาร HSBC นะครับเป็นดัชนี PMI เบื้องต้น ซึ่งมีการรายงานกันออกมาเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับเป็นดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนมกราคมปรากฏว่าปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ต่ำกว่า 50 จุดด้วยนะครับซึ่งสะท้อนว่าภาคการผลิตของจีนมีสัญญาณของรอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับทำให้มีแรงเทขายจนกระทบต่อดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนี่ล่าสุดนี้ปรับลดลงไป 8.25 จุดหรือว่า 0.4% ฮั่งเส็งลบไปค่อนข้างหนักนะครับ 297.52 จุด 1.29% ส่วน Straits Times สิงคโปร์ล่าสุดนี้ยังปรับตัวลดลงนะครับ 14.87 จุดนะครับแต่จาการ์ตากับฟิลิปปินส์เปิดตลาดมาเช้านี้ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับ ส่วนราคาค่าเงินนะครับเช้าวันนี้เปิดตลาดมาเงินบาทมีทิศทางอ่อนค่าต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ปิดตลาดก็ปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับเช้านี้เปิดมาที่ 32.93 ถึง 32.95 เช่นเดียวกับเยนและยูโรนะครับที่ก็มีทิศทางที่อ่อนค่าลงนะเงินดอลลาร์สหรัฐก็ แข็งค่าขึ้นนะครับส่วนน้ำมันครับปรากฏว่าอากาศที่หนาวเย็นก็ส่งผลกระทบต่อ น้ำมันในขณะนี้นะครับทำให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นตามแรงซื้อด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำให้มีความต้องการที่จะใช้น้ำมันในการให้ความอบอุ่น กับฤดูหนาวที่หนาวเหน็บจริงๆนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วยนะครับ WTI เมื่อคืนขึ้นแรงครับ1เหรียญ76เซนต์นะครับเบรนท์ก็ขึ้นไปถึง1เหรียญ54เซนต์ในขณะที่ดูไบเมื่อวานนี้ ในการซื้อขายวันพุธเขานะครับบวกขึ้นไป21เซนต์เข้าใจว่าวันนี้ดูไบก็คงจะขยับขึ้นแล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดสิงคโปร์น้ำมันสำเร็จรูปก็คงจะขยับขึ้นตามด้วยนะครับเอาละครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่ม ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
อย่างที่เรียนนะครับว่าบรรยากาศการลงทุนโดยเฉพาะอเมริกาตอนนี้ก็รอผลการประชุมคณะกรรมการ FOMC ในเรื่องมาตรการ QE ซึ่งจะประชุมกันในปลายเดือนมกราคมนี้นะครับทำให้การซื้อขายทองคำก็พลอยที่จะทำให้นักลงทุนเองก็ดูจะชะลอกันไปนะครับเมื่อคืนนี้ตลาดโคเมกทองก็ยังมีแรงเทขายจนปรับลดลงไปอีก3เหรียญ20เซนต์นะครับตอนนี้ล่าสุดราคาก็อยู่ที่ 1,238 เหรียญ60 เซนต์เช้าวันนี้ยังมีแรงเทขายนะครับทำให้ราคาตอนนี้ก็ใกล้จะไปทดสอบแนวรับที่ 1,230 นะครับว่าจะรับอยู่หรือไม่ นะเพราะล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,231 เหรียญนะครับแต่ว่าสมาคมค้าทองคำประกาศราคาเช้าวันนี้เขา quote gold spot ราคา 1,234 เหรียญนะครับแล้วก็เงินบาทนี่ก็ 33.00 บาทเลยนะครับอ่อนค่าก็เลยทำให้เช้าวันนี้ราคาครั้งแรกที่ประกาศนี้ปรับลบลงไป 50 บาทต่อบาททองคำหลังจากที่เมื่อวานประกาศ2ครั้งลงไป 100 บาทนะครับ ล่าสุดนี้ดัชนี SET Index นะครับก็ยังบวกอยู่นะครับ 4.25 จุดครับวันนี้หมดเวลาของรายการต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ